แจกันทานตะวันเคล กรอบมาก ฝรั่งเขาก็จะชอบกินเนาะเพราะว่าสารพัดประโยชน์ สวัสดีนะคะปลูกเองปรุงเองอะควาโปนิกกับแม่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเก็บผักปลูกเองเอาไปปรุงเองกันในวันนี้เนาะใครที่ชื่นชอบแม่ปลูกผักทานเองด้วยน้ำระบบปลูกผักเลี้ยงปลาอะควาโปนิกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยเนาะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หนอนผีเสื้อเนาะถ้าเจอนี่คือพยายามเอาออกให้หมดเลยเพราะว่าคืออันตรายมากๆเขาจะลามไปทั่วเลยแล้วก็อันนี้คือแค่บางส่วนเพราะว่าวันก่อนเก็บทิ้งไปเยอะมากนะอันนี้หลงเหลือมานะหลงเหลือแสดงว่ามีได้อีกนะดูดีๆแล้วก็เก็บไปทิ้งเลยเก็บไปทิ้งไกลๆเลยวิธีเก็บเคลเนาะเราจะเลาะจากด้านล่างขึ้นมานะด้านล่างคือใบเขาก็จะแก่หน่อยเนาะก็จะเหมาะที่จะทำเคลกรอบด้วยแล้วก็จะได้กันพวกแมลงที่จะมารบกวนต้นเคลด้วยนั่นเองมาเริ่มต้นกันเลยช่วงนี้ก็จะเป็นแมลงนะแมลงแล้วก็มีหนอนผีเสื้อนู่นนี่นั่นออกให้หมดเลย แมลงช่วงนี้สังเกตมีเพลี้ยเริ่มมาแล้วด้วยนะเพลี้ยด้วยหนอนด้วยมาช่วยเขาเนาะ กรอบมาก <laughs> เสียงแบบกรอบมากดู เก็บไปก็คือระวังหนอนไปด้วยนะ โอ้กรอบมาก เลาะไปเยอะๆเลยถ้างั้น โอหรือยัง เอาอีก ต้นเดียวแม่เลาะมาเยอะมากดูงามงามดู นี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวต้นอื่นด้วยเพราะว่าต้องช่วยเลาะเข้าออกแล้วก็สามารถแช่แข็งได้เหมือนกันนะรอดูเมนูแล้วก็รอดูที่แม่จะต่อยอดงามงามเนี่ยตะกร้าของเรา เต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเก็บต่อเนาะเหลืออีกเยอะมากๆวันนี้จะเก็บไปค่อนข้างเยอะหน่อยนะ โอ้กรอบมาก ด้านล่างพยายามเก็บออกให้หมด งามมากๆ เมนูอื่นๆจากผักเคลนี่คือเยอะมากๆนะ ฝรั่งเขาก็จะชอบกินเนาะเพราะว่าสารพัดประโยชน์เมนูจากเคลมาดูต้นนี้งามงามได้อีกนะ ใบอ่อนๆเอาไปจิ้มน้ำพริกได้เลยเนาะกินสดๆจะมีประโยชน์มากกว่านะแรงเริ่มมาเห็นไหมเราก็จะมาเลาะตั้งแต่ล่างเลย อันนี้พวกใบพวกนี้เก็บทิ้งไปให้หมดเลยเนาะใบสีเหลือง เลาะจากด้านล่างมาได้เลยใบไหนที่ยังใช้ได้ เราก็เอาไปทำเมนู แม่จะเก็บออกเยอะหน่อยนะวันนี้น่ะ ด้านล่างด้านหลังอีกเยอะมาก วันนี้เอาแค่โซนด้านหน้าพอเนาะให้เขาเอาโล่งๆโปร่งๆอะไรเงี้ย โอ้ งามมากๆ <laughs> กรอบมาก อันนี้ทิ้ง โอ้ <laughs> สดมากๆผักขะแมร์อุ้ย เอานี่ด้วย นี่ค่ะ งามมากๆ โอ้จัดไปเรา เดี๋ยวตอนเย็นจะเก็บแบ่งไปให้เจ้าของฟาร์มเนาะให้แฟนแกภรรยาแกทำกับข้าวอะไรเงี้ยฝรั่งเขาจะรู้จักทำเมนูจากเคลอยู่นะ เขาก็จะเป็นตระกูลเดียวกันกับคะน้านะ ก็คือคะน้าใบหยิกนั่นเองโอ้ยดู ร่องรอยของน้องทาก เพราะว่าใบเขาก็จะอยู่กับพื้นอะไรเงี้ยน้องทากก็จะมาได้เนาะโอ้ยทำไมจะเก็บเยอะไปไหนเนี่ย โอ้งามมากๆ ใบไม่สวยทิ้ง งามสุดๆ <laughs> เคลกับแมน เก็บได้ครึ่งแปลงแล้วก็ล้นตะกร้าแล้วเนาะเดี๋ยวแม่รวบรวมให้ดูว่าได้เยอะขนาดไหนไปไหนเยอะไปไหนนี่คือแค่2แถวเองนะแม่เก็บไปแค่2-3แถวเพื่อที่จะทำให้ด้านล่างเขาต้นเขาโล่งโปร่งเนาะก็จะช่วยกันไม่ให้แมลงขึ้นไปที่ต้นแล้วก็การน้องทากได้ด้วยเวลาดูแลก็จะง่ายเดี๋ยวแม่จะเอาหญ้าด้านล่างออกอันนี้ก็คือปลูกด้วยแบบ ปลูกแบบขุดเจาะเนาะเพราะว่าดินก็คือไม่สามารถ <laughs> ขุดดินได้นั่นเองแล้วก็ด้านหลังก็ยังรกเหมือนเดิมนะแล้วก็เห็นไหมเนี่ยค่ะ รอยน้ำลายหรือว่าทางเดินของน้องทากเวลาปล่อยไว้รกๆก็จะแบบนี้เลยนะเราจะเอาใบแก่ๆไปปักแจกันเนาะเพราะว่าเขาจะอยู่ได้นานนั่นเองด้านล่างขึ้น ใบไหนไม่งามเดี๋ยวแม่เอาทิ้งไปเลยนะ แม่จะเอาดอกนี้ นี่ดอกเล็กเขาจะไม่มีเมล็ดอยู่แล้วเนาะเอาไปปักแจกันได้ชรึบ เนี่ยค่ะดอกเขาดอกนี้แปลกมากน่ารักได้อีกอ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บดอกอื่นกันต่อเอาดอกใหญ่สักดอกไม่ต้องขออภัยไม่เห็นดอกนี้ตั้งแต่แรกตอนนี้ฝนไล่เข้ามาแล้วเนี่ยค่ะกำลังมาเลยแล้วก็มีหลายดอกด้วย <laughs> ดูดอกก็กำลังตุมๆอยู่เดี๋ยวแม่จะมาตัดอันนี้ไปแล้วก็เก็บพวกนี้ไว้เนาะเนี่ยค่ะ ชรึบนะเห็นไหม บอกแล้วว่าดอกเดียวจบมีตั้งหลายดอก มีตั้งหลายดอกดู แจกันของเราจะเล็กไปไหมวันนี้มาจัดแจกันกัน มาจัดแจกันกันค่ะก้านเขาก็จะสั้นเนาะสั้นไป ลองดูนะ เต็มแล้วอะ แน่นไปไหนคะแจกันทานตะวันเคลของแม่เนาะแน่นไปไหนนี่ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะไปทำเคลกรอบกันค่ะ คะน้าใบหยิกล้างมาเรียบร้อยแล้วเยอะไปไหน <laughs> เยอะจริงๆถามว่าทำทั้งหมดนี้ไหมไม่เนาะเพราะว่ามันก็เยอะเกินแล้วก็วันนี้จะทำเยอะหน่อยนะแต่ว่าสูตรปกติที่ทำประมาณ 4-5 ใบหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวแม่จะใส่สูตรไว้ให้อย่างละเอียดอย่างแบบนี้เนาะเราจะไม่เอาก้านของเขานะแม่ก็คือม้าฉีกแบบนี้ค่ะ รอบนี้จะเอาชิ้นใหญ่หน่อยนะจะได้เอากินง่ายนั่นเอง จะเอาชิ้นแบบนี้เลยก็ได้หรือจะผ่าครึ่งเนาะ แบบนี้ก็ได้เช่นกัน เนี่ยเวลาอบออกมาคือเขาก็จะเหี่ยวได้อีกนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะว่าขะแมร์ฉีกประมาณไหนเนาะ แต่ว่าขนาดคือเอาตามที่เราชอบได้เลย หยิกสวยมาก แล้วก็ฉีกเอาขนาดตามต้องการ ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ค่ะ เราจะไม่เอาก้านนะ อย่างแบบนี้แล้วแต่ชอบนะว่าจะชอบใหญ่แบบนี้หรือจะผ่าครึ่งเหมือนของแม่ก็ได้เนาะ ประมาณเนี้ยกำลังดีนะ อย่าทำชิ้นเล็กเกิน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเศษเล็กเศษน้อยที่แบบไม่น่ากินเนาะ นี่ค่ะ เราไม่เอาก้าน อันนี้ก็ได้เป็น2ชิ้น นี่ก็ทำประมาณนี้ ก้านของเขาเราไม่เอานะ แม่ก็คือเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักด้านหลังที่ฟาร์มได้นะ ใหญ่มาก งามมากๆ เดี๋ยวเรามาปรุงรสง่ายๆ แล้วก็เอาเข้าเตาอบกันเลยค่ะ
มาปรุงรสเคลกรอบกันใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่ผงปาปริก้านะสำหรับฝั่งเมืองไทยคือใส่ผงตามที่เราชอบไม่ว่าจะเป็นผงมาล่าหรือรสดีนะ จากนั้นก็มาใส่น้ำมันพืชเนาะคลุกเคล้า ให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีเนาะพยายามให้น้ำมันเขาเคลือบไปที่ใบเคลหรือว่าใบคะน้าใบหยิก เพราะว่าเวลาเอาไปอบก็คือเขาจะได้กรอบนั่นเอง ไม่กรอบแบบแห้งๆนะ จากนั้นมาจัดเรียงใส่ถาดซึ่งถาดแม่ก็จะมีกระดาษไขรองนะ เอาไปอบด้วยความร้อน 170 องศา อบอยู่ที่ประมาณ 10-12 นาทีเนาะ แล้วก็ประมาณ 5-6 นาที ให้เรากลับถาดเนาะ หมุนถาดแล้วก็อบต่อจนกระทั่งได้เวลาแล้วก็ดูว่าเขากรอบแล้วก็สุกดีแล้วหรือยังก็ยกออกจากถาดแล้วก็มาดูความกรอบนะ สังเกตว่าแม่ทำชิ้นใหญ่นิดนึง ถ้าแบบนี้อาจจะใหญ่เกินสำหรับบางท่านก็สามารถฉีกเอาขนาดเล็กกว่านี้ได้เช่นกันเนาะ มาดูความกรอบของเขา คือกรอบมากๆเนาะ วิธีจัดเก็บให้เขาคงความกรอบได้นาน เราก็จะเก็บไว้ในกล่องที่ ภาชนะมิดชิดกันไม่ให้อากาศเข้านั่นเองนะ สามารถปรุงรสได้ตามชอบ สังเกตคือแบบกรอบมากๆเนาะ ทำเป็นรสงาก็ได้ แม่เคยทำเป็นรสงาไปแล้วเนาะ ใส่ผงตามที่เราชอบ เพราะว่าฝั่งเมืองไทยมีผงให้เลือกหลากหลายเลย วันนี้ทำเยอะมากๆเนาะ ทำกินง่ายแล้วก็อร่อยด้วย ลองไปทำทานกันดูค่ะ
คะน้าใบหยิกหรือว่าเคลกรอบของเราในวันนี้ทำง่ายมากๆเนาะ แล้วก็สำหรับเมนูอื่นจากคะน้าใบหยิก เดี๋ยวแม่จะทำคลิปมาฝากนั่นเอง ฝากกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้า สวัสดีนะคะ บ๊าย